นะครับผู้ที่แต่งกายชุดจิตอาสาที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านแทรกมาได้เลยนะครับ ท่านแทรกเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่แต่งกาย ไม่ ได้แต่งกายชุดจิตอาสาท่านก็ถอยขยับออกไปนะครับ ท่านสามารถเข้า
ไม้นะครับ ลง ครับลำดับต่อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพุทธเจ้า นายแมนรัตน์ รัตนสุคนธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนทั่วไป ต่างน้อมจิตตั้งมั่น ร่วมกันบำเพ็ญวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ณ วัดเกาะกลาง ตำบลหนองแค มีน้ำใจต่อกัน มุ่งสร้างสรรค์งานต่างๆ ให้บรรลุกิจกรรมที่ตั้งไว้ และขอให้การปฏิบัติ
บันทึกภาพครับ
และ กรมทหารม้าที่5รักษาพระองค์ขออนุญาตด้านนี้เลยนะครับท่านตั้งแถวด้านนี้เลยครับเดี๋ยวท่านยืนอยู่ข้างหน้านะครับยืนไปครับยืนไปขออนุญาตครับ
การะเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ มือลง ครับ
2
1
1
ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ ในการที่จะเกิดเป็นสวนในพื้นที่ตรงนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะคะก็ได้ชมในเรื่องของรถไฟนะคะที่ทางเทศบาลได้ออกแบบขึ้นนะคะที่จะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะคะก็เป็นนะคะ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและก็ถือโอกาสนี้นะคะ
ครับลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ว่าการ
เข้าพื้นที่ด้านนี้เลย ปิดหมดนะครับ
ในชุมชนนะคะได้ไปปลูกในการจัดทำกิจกรรมต่าง
ตัวใหญ่ครับวันนี้ลงไป พรุ่งนี้กินได้เลย
ท่านนายกท่านอำเภอราชนะครับ ใน นามท่านสถานที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและสมาชิก
โอเค
ในส่วนของแต่นะครับถือว่าเป็นการกระทำความดีแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดสระบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ลองเสาลูก ลงไม่ต้องเลยลงมันเลย อ้าวพี่กูเลิกแล้ว ร้อน
เอากองไม่ได้รวมกันเอากองมารวมกัน เดี๋ยวมาจากไหนคะคุณพี่
สูงมันดีอยู่แล้ว เขาแค่ผสมก็พอ